เกิดขึ้นจริงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วที่ล่าสุดทำเอาตู้แช่ไม่มีรายชื่อกับสโมสรและก็ตู้เย็นที่ยังคงไม่มีรายชื่อซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการลากไส้ผู้ชายเนี่ยออกจากการแข่งขันผู้หญิงโดยทันทีและกรณีล่าสุดที่ตู้เย็นนั้นออกมาถอนจากรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพมันก็เป็นเหมือนการตีตราชัดเจนว่าเจ้าตัวยังไม่มั่นใจกับเพศของตัวเองแล้วมีการประกาศใส่ร้ายทางฝากฝั่ง เอฟ ไอ วี บี ครับบอกว่าการที่คุณทำแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยครับและอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันซีเกมไทยเราก็ประกาศมาชัดเจนแล้วครับว่าเราจะตรวจเพศอย่างแน่นอนถ้าตู้เย็นแน่เนี่ยก็เข้ามาได้เลยซึ่งก็มาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของสาวไทยเราครับกับการประกาศรายชื่อ สิบสี่ ผู้เล่นสำหรับรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยโดยรายละเอียดทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับทั้งวอลเลย์บอลสาวไทยเราวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกวอลเลย์บอลซีเกมและก็ตู้เย็นตู้แช่ที่มันเป็นประเด็นร้อนมากๆในวงการวอลเลย์บอลโลกณปัจจุบันแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องนั้นครับเรามาพูดถึงรายชื่อล่าสุดของสาวไทยเรากันก่อนกับ สิบสี่ ผู้เล่นที่โค้ชอ๊อตเลือกคัดสรรมาเป็นแบบพิเศษสุดๆนะครับก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยดีกว่านะครับคนแรกเนี่ยยังคงเป็นกัปตันทีมครับอัจฉราพรคงยศซึ่งหัวเสาเนี่ยเรามาทั้งหมดห้าคนนะครับก็มีชัชชุออนสศิภาพรวริศราศรีทาเลิศและก็น้องยูฟ่าดลพรส่วนตำแหน่งบีหลังครับก็ยังคงเป็นพิพิชยากับธนชาสุขสดตำแหน่ง middle block ครับก็เป็นทัดดาวหัตถยาวิมลรัตน์ตำแหน่งลิเบโร่ครับปิยนุชกัญญารัตน์และก็ตำแหน่งตัวเซตนั้นเป็นพรพันธ์กับณฐานิชาใจแสนก็เป็นรายชื่อ สิบสี่ ผู้เล่นที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีทั้งการอุ่นเครื่องกับจีนการเล่นซีวีลีกการซ้อมต่างๆนานาเนี่ยน่าจะลงตัวมากที่สุดแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับเลยนะครับในเรื่องของแท็กติกและวิธีการเล่นเนี่ยสาวไทยเราจะต้องปรับหรือเปล่าจะปรับแบบไหนจะปรับยังไงในรายการนี้แหละต้องติดตามรับชมกันให้ดีนะครับโดยจะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ถึงวันที่ เจ็ด กันยายนนี้โดยไทยเราก็เป็นเจ้าภาพกับการแข่งขันรายการนี้ด้วยถือว่ายอมใจสดมากๆนะครับประกาศรายชื่อเนี่ยเหลือไปแค่หนึ่งวันของการแข่งขันเท่านั้นซึ่งเกมแรกสาวไทยเราครับจะแข่งขันในวันพรุ่งนี้เวลา สองทุ่มสามสิบนาทีและเกมที่สองจะพบกับสวีเดนเกมที่สามครับจะพบกับเนเธอร์แลนด์ก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบหก กับโปรแกรมสาวไทยเราในรอบแบ่งกลุ่มนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกเรื่องหนึ่งเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็น่าจะทราบกันเป็นอย่างดีกับกรณีของตู้เย็นแต่ก่อนที่จะไปอัปเดตกันนั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงการแข่งขันซีเกมก่อนที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพปลายปีนี้นะครับและล่าสุดมีการ confirm ออกมาว่าจะมีการตรวจเพศหรือว่าตรวจ gender test อย่างแน่นอนหากมีประเทศเนี่ยร้องเรียนเข้ามาขอให้ตรวจโอ้โหงานนี้ตบหน้าตู้เย็นอีกแล้วนะครับกะว่าก่อนหน้านี้เวียดนามก็หวังว่าจะคว้าแชมป์ซีเกมในรอบ สาม สิบ ปีนะแล้วพอตู้เย็นออกมาแบบนี้ไม่ได้มีการชี้แจงแต่อย่างใดที่มันเป็นรูปธรรมที่มันชัดเจนมากกว่านี้แล้วครับนอกจากว่าชี้แจงออกมาแบบอ้อมๆค้อมๆนะไม่ได้เข้าจุดประสงค์ไม่ได้เข้าตรงประเด็นสักเท่าไหร่ซึ่งไทยเราเองก็ไม่รีรอนะครับประกาศไปเลยว่า confirm จะมีการตรวจเพศอย่างแน่นอนซีเกมครั้งนี้เนี่ยมันต้องทำให้ถึงนะครับส่วนขั้นตอนและก็วิธีการตรวจนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละสหพันธ์ที่รับผิดชอบในกีฬานั้นซึ่งสหพันธ์ซีเกมก็เป็นเอกเทศนะไม่ได้อยู่ภายใต้สภาโอลิมปิกเอเชียดังนั้นระเบียบทั้งหมดขึ้นอยู่กับคณะกรรมการซีเกมและก็ขอยืนยันว่าจะมีการตรวจเพศอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้มีอย่างน้อยสามชาติที่ร้องขอเข้ามาประเทศไหนที่ชอบใช้ตู้เย็นเนี่ยก็ต้องระวังไว้นะครับเพราะจะโดนตรวจอย่างแน่นอนซึ่งการตรวจไม่ใช่แค่วอลเลย์บอลเท่านั้นแต่ว่ายังรวมไปถึงกีฬาอื่นด้วยและนักกีฬาไทยเองก็สามารถถูกสุ่มตรวจได้เช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่ทางซีเกมของเราประกาศออกมาถือว่าเป็นเรื่องที่เปิดโลกมากนะครับคือต้องมีตัวเปิดก่อนแล้ววอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีมาเปิดแบบนี้กับโปรแกรมหนักๆเน้นๆอีกสองแมตช์ใหญ่ๆทั้งชิงแชมป์โลกและก็ซีเกมเนี่ยกลายเป็นตู้เย็นกับตู้แช่จะหายสาบสูญไปเลยกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะครับคือคุณแรงผู้ชายคุณไม่ต้องมาตีกับผู้หญิงเลยแล้วอย่างที่บอกไปแหละครับซีเกมเราก็รับ feedback มามีสามชาติแล้วตอนนี้ที่อยากจะตรวจตู้เย็นผมเชื่อว่ามีแน่นอนอินโดฟิลิปปินส์ไทยเราอยากจะตรวจตู้เย็นมากๆซึ่งก่อนหน้านี้ตู้เย็นก็เพิ่งเปิดประเด็นร้อนออกมาในวงการลูกยางอาเซียนนะครับที่ได้มีการขอถอนตัวจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกก่อนจะแข่งประมาณไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วก็มีการให้เหตุผลเรื่องของครอบครัวโดยการถอนตัวครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นหลังจากมีข่าวใหญ่ว่าวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีครับได้มีการตรวจเพศดังที่ห้องแล้วก็กลายเป็นว่าดังที่ห้องนั้นไม่มีสิทธิ์ลงเล่นตามข้อกำหนดข้อบังคับวินัยของ เอฟ ไอ วี บี และก็เรียกว่าเป็นดราม่าใหญ่โตมากนะครับยังมีการไปพูดถึงตู้เย็นที่เงียบขรึมรวมถึงแมตช์อุ่นเครื่องเนี่ยเล่นไม่ออกเล่นไม่ดีแล้วมีการถอนตัวจากการแข่งขันชิงแชมป์โลกแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ครั้งเดียวแต่ว่านี่คือครั้งที่สองแล้วที่เธอถอนตัวจากรายการภายใต้ระบบของ เอฟ ไอ วี บี หลังเคยทำมาแล้วในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกปี สองพันยี่สิบสาม และตู้เย็นเนี่ยมีการออกมาแถลงการด้วยนะครับบอกว่าความสำเร็จกับรายการ ซี วี League เนี่ยคือหลักฐานแห่งความพยายามไม่หยุดยั้งและวันนี้ขอประกาศว่าจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเพราะตัดสินใจอย่างรอบคอบซึ่งไม่ใช่เพราะขาดความมุ่งมั่นที่จะเล่นนะครับแต่เนื่องจากข้อกำหนดใหม่จากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเนี่ยเกี่ยวกับเงื่อนไขการลงเล่นของนักกีฬานั้นสำหรับตู้เย็นแล้วเนี่ยกีฬาไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่คือความเคารพความยุติธรรมซึ่งตู้เย็นเนี่ยรู้สึกว่าข้อกำหนดใหม่นี้ยังขาดความโปร่งใสและก็ไม่เป็นธรรมกับนักกีฬาแล้วก็บอกว่านักกีฬาทุกคนเนี่ยสมควรได้รับโอกาสแข่งขันในสภาพแวดล้อมที่มีความเคารพและก็เท่าเทียมกันโอ้โห ผมขำแหมคือมันมันด้านเกินไปนะครับคือถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าคุณเป็นผู้หญิงจริงๆเนี่ยคุณก็มาแข่งที่คุณจะไปกลัวอะไรนะครับนี่คือสิ่งที่คุณรู้เองอยู่แล้วว่าร่างกายของคุณเนี่ยมันไม่เหมือนผู้หญิงมันเป็นการเอาเปรียบในการแข่งขันแต่ละเกมทุกเกมแล้วกลายเป็นว่ามาถอนตัวแบบนี้เนี่ยผมเชื่อแหละว่าสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามก็ต้องให้ถอนเพราะเกิดไม่ถอนปั๊บมีการตรวจเพศออกมาเป็นเหมือนนั้นที่ห้องเนี่ยผลการแข่งขันตลอดทุกเกมเลยที่เป็นรายการเก็บคะแนน ranking มันจะหายไปหมดเลยนะครับจากจากที่มีคะแนนสูงๆหนึ่งร้อย สองร้อยเนี่ยมันจะเหลือหลักสิบนะสิครับเพราะตู้เย็นลงเล่นแล้วทุบแต้มกระจายเลยมันจะนับตั้งแต่ประมาณสองปีได้นะถ้าเกิดให้ตัดสินคะแนนเกมนั้นจริงๆเกมที่มีตู้เย็นลงเล่นซึ่งมันก็เลยทำให้สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามครับได้รายชื่อนักกีฬามาเพียงแค่สิบสามคนกับรายการชิงแชมป์โลกโดยก็จะเพิ่มเติมนักกีฬาอีกประมาณหนึ่งคนนะครับตัวเต็งๆเนี่ยก็เป็นวิธิยุว่องที่อาจจะเข้าหน้าที่มารับบทบาทตำแหน่งหัวเสาแทนและก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับเกี่ยวกับประเด็นวอลเลย์บอลชิงแชมป์สโมสรของเวียดนามที่มีข่าวล่าสุดรายงานออกมาครับว่าดังที่ห่องนั้นไม่ได้มีชื่อในศึกการแข่งขันรายการนี้ซึ่งเป็นรายการที่แต่ละสโมสรนั้นจะส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือไม่มีชื่อของดังที่ห่องทั้งที่เธอเนี่ยยังคงลงเล่นได้และก็เป็นตัวหลักให้กับสโมสรเวียดตินแบงค์แล้วมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับที่จะไม่มีชื่อของดังที่ห่องเพราะอายุก็อยู่ในเกณฑ์แล้วเล่นที่เวียดนามด้วยเนี่ยมันไม่มีการตรวจเพศอยู่แล้วแต่ว่าล่าสุดอย่างที่เห็นอย่างที่ทราบกันเลยครับกลายเป็นสโมสรก็ไม่เอาผมผมคิดว่าน่าจะหมดอนาคตเลยนะสำหรับตู้แช่และก็ตู้เย็นตู้เย็นเนี่ยยังดีหน่อยที่ยังไม่ได้รับการตรวจเพศแต่ซีเกมผมคิดว่าก็ต้องถอนอีกแหละถ้าเกิดไม่ถอนก็ต้องโดนยังไงก็ต้องโดนถ้าเกิดคุณกล้ามาแข่งเนี่ยคุณก็ต้องโดนพอโดนแบบตู้แช่แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคุณไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามได้อีกนี่ขนาดเป็นรายการเยาวชนชิงแชมป์สโมสรของเวียดนามเองนะครับก็ยังไม่มีชื่อของดังที่ห่องเลยก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่รวบรวมแปดสโมสรชั้นนำจากลีกสูงสุดเวียดนามเนี่ยและก็มีการกำหนดอายุของผู้เล่นไม่เกินสิบเก้าปีแต่ไม่มีชื่อของดังที่ห่องซึ่งก็เป็นเครื่องการันตีแล้วว่าอาจจะไม่ได้ลงเล่นวอลเลย์บอลหญิงตลอดชีวิตย้ายไปเล่นวอลเลย์บอลชายแทนมาต่อเนื่องกันเลยครับเรามาพูดถึงคอมเมนต์กันบ้างแต่ละคอมเมนต์ที่พูดถึงตู้เย็นแต่ละคอมเมนต์ที่พูดถึงตู้แช่เนี่ยมันเข้าทางเข้าข้างกันไปหมดเลยซึ่งมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ออกมาพูดถึงตู้เย็นบอกว่ามันยากมากๆสำหรับตู้เย็นนะการกระทำของทีมยี่สิบเอ็ดปีเวียดนามเนี่ยทำให้เขาตัดสินใจลำบากมากๆและก็ถือว่าเป็นความฉลาดของตู้เย็นเลยที่หลีกเลี่ยงข้อโต้แย้งที่ไม่จำเป็นและไม่ยอมให้คนที่ไม่เห็นอกเห็นใจนั้นดูถูกเธอส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าทำไมคุณไม่ออกไปเผชิญโลกและก็ชี้แจงสักครั้งล่ะทุกครั้งที่มีข่าวลือเกี่ยวกับทีมที่ขอให้ตรวจเพศคุณก็ถอนตัวอย่างเช่นรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชียปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบสาม ครั้งหนึ่งแล้วบางครั้งก็ถอนอยู่เรื่อยๆคุณตั้งใจที่จะแข่งขันกับความสงสัยเรื่องเพศอยู่ตลอดเวลาเลยหรือไม่และในการแข่งขันซีเกมปีนี้คุณจะสู้จริงหรือว่าถอนตัวไปเลยแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามกี่คนที่ปกป้องคุณจากแฟนบอลต่างชาติที่ดูถูกตลอดทั้งวันทั้งคืนต้นไม้แห่งความชอบธรรมเนี่ยไม่กลัวความตายแต่ถ้ามีปัญหากับเพศของคุณจริงๆก็หยุดซะให้โอกาสนักกีฬาคนอื่นให้ความยุติธรรมกับประเทศอื่นๆเมื่อคุณกลับมาประเทศแล้วระเบิดแบบนั้นเนี่ยไม่มีทีมไหนทนได้ซึ่งเราจะเผชิญหน้ากับไทยได้อย่างไรเราปกป้องสิ่งที่ผิดมาตลอดเลยหรือเปล่าเป็นคอมเมนต์ของเวียดนามนะครับคือคอมเมนต์ดีมากผมชอบคอมเมนต์นี้มากถ้าเกิดว่าคุณไม่ผิดเนี่ยคุณก็ต้องตรวจคุณจะไปถอนตัวทำไมส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าที่ตลกที่สุดเนี่ยคนที่เรียกร้องความยุติธรรมและก็ความเท่าเทียมกลับโกงไปรังแกสาวๆพอได้ดูการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศเนี่ยฉันก็สงสารผู้หญิงที่เป็นคู่แข่งของตู้เย็นเหมือนกันหรือว่าอีกเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าอนาคตไม่ต้องมีทัวร์นาเมนต์อะไรทั้งสิ้นทีมชาติสิงคโปร์เนี่ยจะตรวจสอบเธออีกครั้งหวังว่าตู้เย็นเนี่ยจะกำหนดให้มีการตรวจสอบเพศในประเทศภายหลังเพื่อสร้างความยุติธรรมให้แก่สโมสรวอลเลย์บอลเวียดนามอีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเลิกหาข้ออ้างได้แล้วคุณจะกลัวอะไรถ้าคุณคิดว่าคุณผ่านเนี่ยคุณจะกลัวไปทำไมได้ยินเรื่องสอบเนี่ยมานานแล้วซึ่งตอนนี้ตู้เย็นก็ให้เหตุผลไร้สาระอีกรู้สึกว่าตัวเองโกงก็เลิกเล่นไปเถอะเพื่อสร้างความยุติธรรมในวงการวอลเลย์บอลอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าในช่วงเวลาที่ละเอียดอ่อนแบบนี้เนี่ยการไม่เข้าร่วมการแข่งขันใหญ่ๆแบบนี้เป็นปัญหาแน่นอนถ้าเกิดคุณถอนตัวคุณก็ถอนไปเลยไม่ต้องเล่นทีมชาติถ้าเกิดไม่อยากตรวจเนี่ยก็เลิกเล่นไปเถอะเพราะถ้าคุณยังเป็นนักกีฬาทีมชาติอยู่เนี่ยยังไงก็ได้ตรวจอยู่ดีแล้วจะไปป่วยทุกครั้งที่ลงเล่นเนี่ยได้ยังไงถ้าเกิดคุณโดบมาจริงๆโดนฉีดยาจริงๆควรมีการตรวจสอบดูก่อนถ้าถอนตัวแล้วกลับมาแข่งอีกเนี่ยคนอื่นจะไม่เรียกชื่อคุณอีกนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคอมเมนต์ของตู้เย็นนะครับที่ผมเชื่อว่าแฟนเวียดนามตอนนี้เนี่ยก็ลังเลสงสัยแล้วไม่เชื่อเหมือนกันว่าตู้เย็นจะเป็นผู้หญิงจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาเชื่อสนิทใจนะครับแต่ตู้เย็นถอนแบบนี้มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการป่วยเรื่องของการไม่มาลงเล่นแต่มันกลายเป็นว่าเขายอมรับแบบไกลๆแล้วว่าเขาไม่มั่นใจกับเพศของตัวเองหรืออีกบางคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าฮอร์โมนเพศชายที่สูงกว่าเนี่ยยังคงทะเลาะกันอยู่ทำให้วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามดูแย่กำจัดพวกนั้นออกไปเถอะเพื่อว่าทีมหญิงของเรานั้นจะได้ภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติสักทีกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหรือว่าอีกคนหนึ่งของเวียดนามเขาบอกว่าเศร้าจริงๆนี่คุณสามารถหลอกแฟนๆมาโดยตลอดเลยหรออีกคอมเมนต์หนึ่งครับบอกว่าผมเสียใจมากนะที่ตู้เย็นกับตู้แช่เนี่ยไม่ได้ลงแข่งขันกับรายการนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะร่วมกันแข่งขันจริงๆโอ้โหนี่ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับจริงๆมีอีกเยอะมากนะคอมเมนต์ให้กำลังใจก็มีแต่ไม่มีคอมเมนต์ไหนเลยที่คอนเฟิร์มว่าตู้เย็นเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยจะพูดแบบให้กำลังใจคลุมเครือไปนะครับและก็มีคอมเมนต์ที่โจ่งแจ้งบอกมาว่าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณก็ยอมรับเถอะคุณจะไปหลีกเลี่ยงคุณจะไปพูดพร่ำทำไมก็เรียกว่าทางโลกก็ไม่ทนนะครับก็พยายามไล่ต้อนไทยเราก็ไล่ต้อน เอฟ ไอ วี เองก็ไล่ต้อนหลังจากนี้ผมว่าตู้เย็นอาจจะไม่มีที่ยืนนะคุณจะไม่ได้ไปเล่นที่ไหนเลยนอกจากเล่นที่ ประเทศของตัวเอง ซึ่งยังไงรอชมรอติดตามกันได้หลังจากนี้นะครับกับการแข่งขันรายการซีเกมส่วนรายการชิงแชมป์โลกเนี่ยพรุ่งนี้ตามเชียร์สาวไทยเรากันด้วยเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีรอรับชมอัปเดตและก็ติดตามกันได้เลยนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย